วิชาพุทธประวัติชั้นตรีฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มัชฌิมโพธิกาลปริเฉทที่เก้าทรงบำเพ็ญพุทธกิจในแคว้นมคธตอนที่สอง
คุณครูบอกว่าจะให้เล่นเกมทดสอบความจำ เราจะเริ่มเล่นยังไงดีคะ
นั่นสิครับ ผมอยากเล่นเกมเร็วๆแล้วครับ
การเล่นเกมก็คือ กดปุ่มตรงใต้หน้าจอนี้จะมีคำถามขึ้นมาเราต้องตอบคำถามให้ได้ในหนึ่งนาทีถ้าตอบไม่ทันหรือตอบผิดจะต้องเปลี่ยนให้คนอื่นเล่นต่อพร้อมไหมเด็กๆ
ว้าวน่าสนุกจังงั้นผมกดเลยนะครับ
จาตุรงคสันนิบาตมีองค์ประกอบสำคัญสี่ประการ คืออะไรบ้าง จับเวลา
เจ้ย จับเวลาแล้วเหรอเนี่ยช่วยกันคิดหน่อยสิตอนนึกไม่ออกอ่ะ
แหม รีบกดคนแรกแต่ตอบไม่ได้ ไม่ไหวเลย
โธ่นุชช่วยหน่อยสิ องค์ประกอบสำคัญสี่ประการมีอะไรบ้างนึกออกไหมอ่ะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ นึกออกแล้ว ข้อแรก พระสงฆ์สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ข้อสอง พระสงฆ์สาวกเหล่านั้นล้วนเป็นพระอรหันตขีณาสพ ข้อสาม พระสงฆ์สาวกเหล่านั้นล้วนเป็นเอหิภิกขุ ส่วนข้อสี่ เธอน่าจะตอบได้นะต้น เร็วเข้าเวลาจะหมดแล้ว
ฮะ ข้อสี่อะไรอ่ะเฮ้ยตื่นเต้นนะนึกไม่ออกอ่ะ แย่แล้ว
ใช่ข้อที่ว่าเป็นวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามหรือเปล่าอะ
เย้เย่ถูกด้วย สุดยอดไปเลยก้อง
เฮ้ยยอมแพ้ข้อนี้
เก่งมากนุชก้องจาตุรงคสันนิบาตมีองค์ประกอบสำคัญสี่ประการคือ หนึ่ง พระสงฆ์สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย สอง พระสงฆ์สาวกเหล่านั้นล้วนเป็นพระอรหันตขีณาสพ สาม พระสงฆ์สาวกเหล่านั้นล้วนเป็นเอหิภิกขุ สี่ วันนั้นเป็นวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามซึ่งในโอกาสสำคัญเช่นนี้พระองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์คือหลักธรรมอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาท่ามกลางพระอรหันตขีณาสพที่มาประชุมพร้อมกันในวันนั้นมีเนื้อหาสาระสำคัญแบ่งออกเป็นสามตอนดังนี้ ตอนที่หนึ่งขันติคือความอดทนเป็นตบะอย่างยอดพระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่านิพพานเป็นยอดผู้ทำร้ายคนอื่นไม่ใช่บรรพชิตผู้เบียดเบียนคนอื่นไม่ใช่สมณะความตอนแรกกล่าวถึงการทำหน้าที่ประกาศพระศาสนาของพระสงฆ์สาวกต้องอดทนต่อเย็นร้อนหิวกระหายถ้อยคำให้ร้ายใส่ความดุด่าไม่น่าพอใจและทุกขเวทนาที่เกิดแก่ร่างกายในยามอาพาธป่วยไข้ไม่แสดงอาการผิดปกติให้ปรากฏทำใจไม่ให้ถูกตัณหาคือความทยานอยากครอบงำทั้งไม่เบียดเบียนไม่ก่อความทุกข์เดือดร้อนแก่ใครๆมีใจเมตตากรุณาสั่งสอนประชาชนให้ได้รับผลสูงสุดในพระพุทธศาสนาคือนิพพานหลุดพ้นจากอำนาจครอบงำของกิเลสคือโลภะโทสะโมหะและกองทุกข์ทั้งปวงตอนที่สองการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำความดีให้บริบูรณ์การทำจิตของตนให้ผ่องใสนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายความตอนที่สองกล่าวถึงข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนาทั้งหมดสรุปลงเป็นสามประการคือไม่ทำความชั่วทำแต่ความดีทำใจให้บริสุทธิ์ไม่ใช่แค่สอนให้งดเว้นการทำความชั่วเท่านั้นแต่ยังสอนให้ทำความดีด้วยไม่ใช่แค่งดเว้นการฆ่าการเบียดเบียนกันแล้วได้บุญกุศลแต่ต้องปรารถนาดีต่อกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันในยามทุกข์ยากลำบากด้วยและหมั่นชำระใจให้ใสสะอาดด้วยการเจริญสมถวิปัสสนาจนกิเลสและความทุกข์ครอบงำจิตใจไม่ได้ตอนที่สามการไม่ว่าร้ายการไม่ทำร้ายการสำรวมในพระปาติโมกข์การรู้จักประมาณในอาหารการนอนการนั่งในที่อันสงัดการประกอบความเพียรทางจิตนี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายความตอนที่สามกล่าวถึงการปฏิบัติตนของพระสงฆ์สาวกผู้จะไปประกาศพระศาสนาทำหน้าที่สั่งสอนธรรมแก่ประชาชนต้องไม่พูดค่อนขอดกันพูดเสียดแทงกันทะเลาะกันทำร้ายกันตีกันไม่ก่อความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นมีการกระทำและคำพูดประกอบด้วยเมตตากรุณาประพฤติตนเคร่งครัดในพระธรรมวินัยไม่เห็นแก่กินแก่นอนมีจิตแน่วแน่เข้มแข็งไม่ท้อถอยในการสร้างประโยชน์สุขให้แก่ประชาชนมันรักษาจิตของตนให้เป็นสมาธิอยู่เสมอโอวาทปาติโมกข์นี้พระพุทธองค์ทรงวางหลักในการประกาศพระศาสนาสำหรับพระสงฆ์สาวกให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันมีเป้าหมายสูงสุดอย่างเดียวกันมีรูปแบบการประพฤติตนเหมือนกันศาสนาของพระองค์จึงแพร่หลายไปอย่างรวดเร็วและยั่งยืนมั่นคงมาจนทุกวันนี้
หนูเข้าใจแล้วค่ะ
ข้อนี้จบแล้วเล่นเกมข้อต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ไม่ต้องรีบหรอกต้น รีบกดไปก็ตอบไม่ได้อยู่ดี
<laughs> จริงของนายก้อง
โหยจำไว้เลยข้อต่อไปไม่พลาดแน่คอยดูฮึม